สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับเซลล์นับดาวนะคะ วันนี้ดาวเพิ่งขับรถมาถึงโชว์รูมนะคะ โชว์รูมดาวอยู่ที่แยกบ้านม้านะคะ ISUZU AUTO CENTER หรือรามคำแหง 121 นะคะ วันนี้ดาวจะมาแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อรถนะคะ ว่าใช้เอกสารเตรียมเอกสารอะไรบ้าง 1นะคะก็คือสำเนาบัตรประชาชน 3 ชุด สำเนาทะเบียนบ้าน 3 ชุดนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนก็ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีสลิปก็ใช้ใบรับรองเงินเดือนได้นะคะ แล้วก็ 4สำคัญเลยก็คือ statement นะคะ statement ย้อนหลัง 4-6 เดือนสำหรับคนที่ทำงานบริษัท จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสลิปเรื่อง statement เพราะว่าเงินเข้าบัญชีแล้วก็ มีสลิป statement เดินทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่รับเงินสดแบบนี้ค่ะ บางบริษัทก็รับเงินสด รับเงินสดก็ใช้ใบรับรองเงินเดือนได้นะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลังพยายามเดินบัญชีบ่อยๆ แบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่ ไม่ค่อยได้เดินบัญชีนะคะ แต่ มีอาชีพรับเงินสด ขอให้มีแค่ใบรับรองเงินเดือนแบบนี้ไฟแนนซ์ก็ พอไปได้นะคะ พอช่วยได้ช่วยดันกันได้นะคะสำหรับอาชีพค้าขายแบบนี้ก็เดินบัญชีบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสำคัญเราต้องให้เห็น เราต้องทำให้เห็นว่าเรามีเงินเรามี พลังมีเงินพอที่จะผ่อนรถให้ไฟแนนซ์ได้นะคะ บางทีแบบเอ้ยเรารับเงินเดือนมาเดือนหนึ่งฉันขายได้6-7 หมื่นแบบนี้ค่ะ แต่ไฟแนนซ์ไม่เห็นถ้าเราไม่เดินบัญชีนะคะ แนะนำว่าให้เดินบัญชีบ่อยๆนะคะสำหรับอาชีพค้าขาย ส่วนพนักงานบริษัทก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ขอแค่ ทำงานจริงนะคะ แล้วก็อายุงาน 4 เดือนหรือ 6 เดือนขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสผ่าน และวันนี้นะคะ ดาวจะมาแนะนำสำหรับใครที่มีแผนจะออกรถไว้ช่วงสงกรานต์นะคะ ช่วงสงกรานต์ก็ช่วงนี้แนะนำว่าบางคนบอกว่ารอตังก่อนรอโบนัสก่อนนะคะ แต่แนะนำอันนี้แนะนำเป็นการส่วนตัวนะคะว่า เราพร้อมสงกรานต์แต่เราสามารถจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ก็คือในเงินจองก็บริษัท อนุโลมแล้วก็คือใช้เงินจองเพียง 1,000 บาท ก็สามารถ ส่งเรื่องต่อให้ไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ ก็คือจองมาก่อนแล้วส่งจัดไฟแนนซ์พอจัดไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บเนี่ยเราก็รอรับรถช่วงสงกรานต์ในตอนที่เราพร้อมได้เลยนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้รีบจองแล้วก็รีบจัดไฟแนนซ์เพราะช่วงสงกรานต์ลูกค้าจะออกรถเยอะมาก ช่วงนี้ดาวรับจองทุกวันเลย แล้วก็ส่งจัดไฟแนนซ์ทุกวันเลยนะคะ วันหนึ่งก็ 3-4 เคสเลย ก็มีรันคิวต่อมาเรื่อยๆนะคะ และก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากโปรโมชั่นนะคะ เด็ดเลยนะคะ ใช้ออกรถคันหนึ่งใช้เงินเพียง 9,900 บาทนะคะสำหรับรุ่น Highlander LDA ของเรานะคะ ยกสูงนะคะ เฉพาะยกสูงเท่านั้นนะคะ จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,900 นะคะ แต่สำหรับแคปนะคะ รุ่น SL LDA ก็จะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ